สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายวิชาฟู้ดดีไซน์ในตอนสอนทำซอสคาราเมลสูตรหอมหวานฉบับทำเองง่ายๆที่บ้านค่ะเอาเละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ทำคุณที่สอนทำซอสคาราเมลเนาะแล้วซอสคาราเมลนี้มันมีมันเป็นอะไรเป็นอย่างไรคะมันเป็นซอสที่ว่ามันจะใช้น้ำกับน้ำตาลนะคะ,คะเคี่ยวให้ได้ที่เสร็จแล้วเราก็เติมครีมลงไปนะซึ่งซอสคาราเมลเนี่ย สามารถใช้ได้หลายอย่างเลยเห็นกันบ่อยๆก็คือเอาเวลลาบนไอศครีมอย่างเงี้ยอันนี้ก็เกืเหมือนกับป๊อปคอร์ยนี้ได้ไหมคุณพี่อ๋อก็ได้นะก็สามารถเอาซอสคาราเมลเนี่ยไปผสมกับป๊อปคอร์นได้เหมือนกับพี่พวกพี่ท่อดานๆก็ทำกันนะขออไม่เอ่ยชื่อนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์่สำหรับตอนนี้นะคะก็จะเป็นการมีส่วนผสมอะไรบ้างดีกว่าค่ะก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะมีน้ำตาลน้ำเปล่า แล้วก็มีในส่วนของครีมแค่นี้หมดแค่นี้คะ่ะเป็นซอสคาราเมลมากเลยค่ะแบบ<ช>ง่ายจริงๆค่ะตอนแรกคิดว่าแบบซอสคาราเมลนั้นมันต้องแบบหอห้มีถั่วมีอะไรเยอะ<ม>แยะแบบพอดูส่วนผสมจริงแล้วมันง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ตอนทำเนี่ยอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะมันอาจจะไหม้ได้ง่ายมากๆเลยแล้วเราต้องระวังมากอะไรที่เกี่ยวกับน้าตาลเนี่ยมันจะมีความร้อนที่มากยิ่งกว่าจุดเดือดอีกค่ะก็ใส่น้ํากับน้าตาลทรายลงไปแล้วเราก็เปิด อ๋อลืมปัะแกหมดแลยนที่ก็ไม่ตั้งใจนะแก๊สหมดกว่านี้เด็กชางแก๊สหมดเลยสวทอดี๋่วนี้เลยทีเนี้ยเทคนิคที่สำคัญอย่าคนอ้าวหนูขนางจะยิบเตียนคนเลยอย่าคนเพราะว่าถ้าเราคนเนี่ยอาจจะทำให้น้ำตาลมันคริสตัลไลซ์ได้ค่ะ ก็คือจะทำให้น้ำตาลมันตกผลึกได้นั้นเราไม่ควรที่จะคนข้างๆเลยนงเคยเห็นไหมว่าเราทิ้งน้ำเชื่อมมาไว้นานๆน่ะมันจะเป็นเหมือนผลึกอยู่ด้านล่างนั่นแหละค่ะมันคือคริสตัลไรส์นะคะคริสตัลไรส์ทีนี้เราก็อย่าไปคนมาเราก็อาจจะอย่างแล้วก็ที่สำคัญพอเวลาน้ำตาลมันใกล้ได้เนี่ยมันอาจจะมีการไหม้ตรงขอบนะคะเราก็จะต้องคอยเอา ราะการที่ว่าจุ่มน้ำเนี่ยคอยเช็ดข้างๆขอบเพื่อไม่ไม่ให้มันไหม้ใช่เพราะว่าถ้ามันไหม้เนี่ยเราจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยทำใหม่เฉยใช่แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สาคัญของการทาคาราเมลคือเราจะต้องห้ามไปไหนเด็ดขาดเพราะว่าใช่เพราะว่าน้ํามันใช่ค่ะเพราะว่าน้ําตาลเนี่ยมันจะไหม้ได้เร็วมากนะตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มไหม้แล้วอย่งนีแบบไฟนี้ประมาณไหนไฟกลางไฟไฟก็ไฟกลางๆค่ะ หรือถ้าเจอแรงก็คือแบบมันอาจจะเร็วไปหน่อยใช่ก็นแต่ว่าพวกนี้มันเหมือนเป็นการฝึกสมาธินิดนึงฝึกความอดทนปะะเราะว่าเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยมันมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องคอยอยู่กับมันตลอดเวลาใช่ใช่ใช่พคนใจร้อนหมจะทำแล้วแต่มันมันพลาดไปหมดพี่เคยทำช็อคโกแลตเนี่ยแหละทำทิ้งเอาไว้อ๊ยมันยังไม่ได้สักที ออกไปทำอย่างอื่นก่อนกลับมาไหมเลยะ้นเร็วมากเอาไต่เลึกไม่ใช่ไหมในนี้ก็ต้องเริ่มทำใหม่หมดเลยใช่ไหมเริ่มทำใหม่หมดเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันเหมือนกับเริ่มมีขอบๆอยู่การเราก็ต้องเอาภูกันคอยคอยเหมือนไม่ให้มันไหมเอาน้ำลูกอะค่ะไม่ให้ตรงส่วนนี้มันไหมนะคะต้องดูเลยรอบๆรอบๆเลยนะแบบแบบไหนเรียกว่าก็แบบพอพอใช้ได้หรอ อ๋อมันสีมันจะเป็นสีคาราเมลค่ะสีมันจะออกเป็นสีเหลืองอมพันสีเหลืองอมพันออกเป็นเหลืองนวลๆเข้มๆเลยมานแล้วแต่บางคนอาจจะชอบซอสคาราเมลที่สีอ่อนหน่อยแล้วก็เอาออกจากเตาไปใส่ครีมตอนที่ว่าสีมันยังไม่เข้มมากบางคนชอบซอสสีเข้มๆซอสคาราเมลเสน่ห์มันอยู่ที่ความขมเล็กๆค่ะความขมเล็กๆของมันถูกต้องเลยใช่ พี่เป็นคนชอบออกแนวโผม่หงอนผ่หงอยี่ชอบมันจะช่วยตับเรียนได้กับอย่างอื่นนะคะใช่ใช่ค่ะคอเนี่ยยังไงมากเไม่กินไหม้เลยอะอ้าวตายแล้วเดี๋ยวพี่รอให้ติงติงชิมแบบไม่ไหม่แล้วกันนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีเป็นรอยไม่ไมอยู่ของมอเนี่ยถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ไม่ไม่ทำเนาะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะก็คือ ถ้าอยู่ในสตูดิโอแล้วมีกลนะิ่นอะไรเงี้ยทุกคนคือได้กลิก่นของเคามีความหอมของน้ำตาลที่กำลังแบบแล้วเหแล้วเหเยออกมานะคะอาจจะนานนิดนึงนะคะแต่ทนได้ปุ๊บมันจะได้ท,ทันทีเลยค่ะก็คืออันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบของคุณแลแหละว่าจะชอบสีเข้มสีอ่อนอาจติดขมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะแบบมันเปความชอบเลยเนะยาะเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะคะว่าถ้าสมมตซิซตัวคาราเมลมันได้ที่แล้วเน,นี่ย เราจะโยกมันออกจากเตาแล้วบนโต๊ะเราควรจะต้องมีผ้าเพื่ออะไรเพื่อกันลื่นเพราะว่าไอตัวนี้พอเราเทตัวครีมใส่ลงไปเนี่ยเราต้องค,อคอ่อย<ค>เราต้องรีบคนเราต้องรีบคนมันไม่มไม่มันจะจับอะไรวกร้อนไดค้คือเราเตรียมผ้าปูเอาไว้เลยนะคะค่ะอันนี้นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วกำลังเตรียมสูตรหรือว่าทำทำตามเรานะคะก็ระหว่างเตรียมผ้ารองก่อนนะคะ เดือดมากเลยค่ะน้ำไม่ใช่น้ำนะคะอารมณ์อะไรเดือดมากด้วยเหรอเดือดเพราะว่าอยากอยากจะชิมซอสใช่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะในการแบบมาทำอาหารแบบเนี้ยปกติคือแบบกินตลอดใช่เป็นคนรวยค่ะซื้อกินตลอดแบบคนรวยอะค่ะจนพูดแบบนี้เต้นพูดเยอะค่ะทำงานทางบ้านดี ดีมากเลยค่ะทุกวันนี้กินไปกับบอาแอร์ยูนองแบบร้อยเอแย้เกินไปกับแอร์เพรยร้อยเออาหารพวกนี้แบบไม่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 เคยไม่คยเข้าไหร่มกินแบบของแบบก็เจ๊สอันแบบพวกแบบเอมอันหอมข้าวอรแบบอค่อม้วคืออะไรคะพี่เป็นอาหารอาณาชานลยค่มี่แบบ ชท่ากันแบบนิยมกันทั่วทั้งภาคทั้งภูมิภาคเลยขณะดี่ไม่เคยไปเอลเอพี่ยังไม่รู้จักเลพอหกพอหกพว่ก็คือแบบเป็นการนำเอาแบบ Little Fox เก๋ Little Fox กบที่กำลังเอาลูกออสเนื้อที่มีขาที่ยังไม่ที่ยังไม่มีออกมาแล้วก็อะไรป้าอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยครัที่แบบมามาแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นรสชาติแปลกแปลกใหม่ด้วยเนาะยาไม่งง ก็ต so, so um, ้องลองไปชิมดูค่ะอาจจะแบบระหว่างนี้ระหว่างให้คุณสามีหรือคุณภรรยาที่ทำนี้อยู่ก็จะแบบอาจจะลองชิมถาไปว่าอืม how how you cooking what time อ่ะเอาใช้ไทยก่อนผมจะถามว่าไทยละลายกี่นาทีประมาณนี้แบบโดมิามาน How long? How long? How long is up cook caramel? How long will it take to cook the caramel sauce? เวลาในการทำใช่ไหมขั้นตอนที่สำับคมีการพูดภาษาเราไปเอาตัวภาษ e ต o ดที่จะซีส start burning you need to be very careful yes yes u h I'm bad burn is a brow burn brow off มันร <mm yes, like ้า Yes มันเบรนอย่ด right. ้วยเบรน o k โอเปล่าใช่เป่าอยากพี่ว่าหนีไปกินออมเดิน่าพอเลยค่ะผักก่อนักก่อนนะคะถ้าสำหรับภาษาที่แบบไม่ใช่ภาษาแบบอเาอะไรม่ไมเสทนไ่นันอะไรเงี้ยมันจะรอค่ะคุณที่ทำขนมมามาเริ่มเรียนขนมนี้ยังไง คือเป็นความชอบตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะชอบทําขนมชอบดูรายการอาหารทำไปด้วยพูดไปด้วยนะคะทีวีชั้นเปียนของญี่ปุ่นเนี่ยนั่งติดอยู่หน้าจอเลยนูดูค่ะได้ทีนี้เราก็ทํางานเป็นลูกจ้างมในระดับหนึ่งก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็คิดว่า ธุรกิจอะไรที่เราอยากทำค่ะอยากเปิดร้านเบเกอรี่สวยๆหรูๆใครๆก็ฝันเป็นของฝันเด็กๆเราแบบใช่ไหมคะแบบใครๆก็อยากแบบเปิดร้านเบเกอรี่เปิดร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นแบบไม่ไม่ใช่อุตสากรรใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตัดสินใจค่ะไปเรียนทำอาหารเรียนที่ไหนคะเนี่ยเรียนที่กอดองเบอร์กอดองเบอร์นะจากจากที่ไหนคะมันมีหลายสาขามากกออดงใช่ เป็นสถาบันสอนอาหารระดับโลกเลยนะคะที่ไม่เป็นคนมีความรู้นะครับคือไม่ใช่ไก่กากระไรไม่ใช่ไก่กาไม่ใช่ไก่กาที่ไหนนะกคือที่ไหนนะตอนนั้นยุคยุคของพี่เหมือนฟังดนาแล้วเนอะยุคของพี่ยังไม่มีกระเบอร์เมืองไทยต้องไปแต่เหมือนต้องไปอยู่ส่วนใหญ่ที่ที่ที่ไปมันต้องไปอยู่ที่างประเทศใช่พี่ก็ไปลอนยอนประเทศอังกฤษเนี่ยนะเหมือนเชฟเชฟเชฟไก่ที่เดียวกัน ไก่ไหนไก่ทอดมานะ